การอ่านหนังสือ มีคุณค่ากับคุณแค่ไหน
หนังสือ บางทีเล่มบางๆประโยคสั้นๆเนี่ยแต่มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งได้ทีเดียวแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจได้อย่างมหาศาล
การอ่านหนังสือเป็นรากฐานของชีวิต เป็นจุดเริ่มต้นของความสุข ความสำเร็จ สร้างสรรค์แรงบันดาลใจ เนรมิตจินตนาการและความใฝ่ฝันให้กับเรา เมื่อได้อ่านก็เปรียบเสมือนการเดินทางแสวงหาความรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ที่สำคัญการอ่านหนังสือดีๆเล่มหนึ่ง สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อย่างไม่น่าเชื่อ การปลูกฝังนิสัยรักการอ่านตั้งแต่ปฐมวัย ซึ่งเป็นช่วงเวลาพื้นฐานสำคัญที่สุดของชีวิต นับได้ว่าสามารถสร้างคนดีที่พร้อมสร้างสรรค์สังคมเป็นสุขและดีงาม การสร้างเสริมวัฒนธรรมรักการอ่านให้เกิดขึ้นในสังคมไทย จึงเป็นรากฐานทางปัญญาสำคัญที่จะนำมาสู่สังคมสุขภาวะได้ นี่จึงเป็นที่มาของแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน สสส ซึ่งมีบทบาทกระตุ้น สนับสนุน และสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน สู่การพัฒนาสุขภาวะอย่างยั่งยืนให้เกิดขึ้นในสังคมไทย โดยมีพันธกิจ เชื่อม ประสานกลไก นโยบาย และปัจจัยที่จะนำไปสู่การขยายผลทั้งภาครัฐ ภาคประชาสังคม และภาคเอกชน ให้เอื้อต่อการขับเคลื่อน สร้างเสริมพฤติกรรม และวัฒนธรรมการอ่าน
เมื่อมีอาสาสมัครหลายๆท่านกรุณาพวกเราบันทึกเสียงลง เป็นไม่ว่าจะเป็นแถบเสียงหรือไม่ว่าจะเป็นซีดีก็ตามพวกเราก็ได้เปิดโลกความมืดจึงไม่ใช่อุปสรรคความมืดจึงไม่ใช่สิ่งกีดขวางในเมื่อเสียงของท่านคือแสงสว่างจูงพวกเราออกไปจากความมืดเหล่านั้นครับ
แผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน มุ่งปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์หลัก สาม ด้าน ดังนี้ ส่งเสริมและพัฒนาระบบอ่านสร้างสรรค์ที่สอดคล้องกับวัย พัฒนาการและความต้องการของเด็ก เยาวชนและครอบครัว รวมถึงกลุ่มเด็กพิเศษต่างๆ อาทิ เด็กด้อยโอกาส เด็กบกพร่องทางการเรียนรู้และอื่นๆ ขยายช่องทางให้สื่อการอ่านได้แพร่หลายเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างกว้างขวาง ส่งเสริมความเข้มแข็งและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายการอ่านเพื่อเด็ก เยาวชน ครอบครัว และกลุ่มเด็กพิเศษ สนับสนุนการพัฒนาระบบกลไกนโยบายสาธารณะทั้งระดับชาติและท้องถิ่น ที่นำไปสู่การสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน โดยภารกิจทั้งหมดเน้นเป้าหมาย สาม กลุ่ม ทั้งครอบครัว โรงเรียน กลุ่มเด็กพิเศษ พันธกิจแห่งการสร้างวัฒนธรรมการอ่านให้เป็นวัฒนธรรมของชาติ ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากภาคีหัวใจเดียวกัน ที่จะเข้ามามีบทบาทในการส่งเสริมการอ่าน และสร้างการมีส่วนร่วม นับตั้งแต่ภาครัฐ ภาคสังคม พลังเครือข่ายประชาชน ภาคเอกชน ครอบครัว และสื่อมวลชน ทั้งหมดนี้ต่างเอื้ออาทรหนุนเสริมซึ่งกันและกัน
สมัยปัจจุบันเนี่ยสังคมซับซ้อนมากขึ้น ปัญหาที่ซับซ้อนนี้มีเยอะ ถ้าเราไม่อ่านนี่เราจะไม่เข้าใจ ถ้าเราเพียงแต่ฟังวิทยุดูโทรทัศน์เนี่ยจะไม่เข้าใจเรื่องที่ซับซ้อน พอเราไม่เข้าใจเรื่องซับซ้อนเนี่ยเราไม่เข้าใจมันว่าปัญหาเกิดจากอะไรจะแก้ปัญหาอย่างไรเนี่ยปัญหาก็จะสะสมมากขึ้นมากขึ้นนะครับ เราต้อง ส่งเสริมการอ่านทุกหมู่บ้าน มีชมรมรักการอ่าน มีห้องสมุดหมู่บ้าน มีห้องสมุดทุกคนทุกแห่งทุกซอกทุกมุมให้คนอ่านได้สะดวก แล้วก็ต้องช่วยกันทำคนไทยต้อง สร้างการอ่านขึ้นมาให้ได้
จากความมุ่งมั่นและเห็นถึงความสำคัญของเพื่อนร่วมทางมากมาย ค่อยๆก่อเกิดรูปธรรมแห่งความสำเร็จดังนี้ ร่วมผลักดันให้การส่งเสริมการอ่านเป็นวาระแห่งชาติ ร่วมกับภาคีผลักดันให้กรุงเทพมหานครแห่งการอ่าน ได้รับเลือกจากยูเนสโกให้เป็นเมืองหนังสือโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร่วมเสนอนโยบายส่งเสริมการอ่านเสนอแก่รัฐบาลและพรรคการเมือง เช่นมาตรการทางภาษี การสร้างโอกาสเข้าถึงหนังสือ ร่วมกับกศน.และกลุ่มละครมะขามป้อม สร้างเสริมศักยภาพให้เกิดอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านทั่วประเทศ พร้อมโครงการนำร่องนครแห่งการอ่าน ริเริ่มการคัดสรร หนึ่งร้อยแปด หนังสือดี เปิดหน้าต่างแห่งโอกาสในการพัฒนาเด็กปฐมวัย และหนังสือดีสำหรับเด็กน้อยมุสลิม เกิดพื้นที่นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านที่หลากหลาย อาทิคาราโอเกะส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดติดล้อ โรงเรียนเชียร์อ่าน และอื่นๆ สร้างสรรค์สื่อรณรงค์ส่งเสริมการอ่านหลากหลาย เช่นรายการโทรทัศน์ แอนิเมชัน การ์ตูน สื่ออ่านสำหรับเด็กออทิสติก ทั้งหมดนี้คือความพยายามที่เต็มไปด้วยพลังของภาคีสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านจากทุกภาคส่วน วันนี้เรายังคงมุ่งมั่นเดินหน้าสร้างเสริมให้เกิดวัฒนธรรมและสังคมแห่งการอ่านทั่วแผ่นดินไทยอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสมดังปณิธานการพัฒนาสุขภาวะอย่างยั่งยืน
ผมมีความเชื่อส่วนตัวว่าในชีวิตเนี่ย มีอยู่สองสิ่งที่ถ้าคุณทำบ่อยๆทำมากๆแล้วคุณจะเป็นคนเหนือชั้นนะฮะหนึ่งคือการเดินทางนะสอง อ่านหนังสือนะ เชื่อผมผมผ่านมาแล้วผมรู้
อาตมาเคยมีคำโบราณนะเขาพูดเอาไว้นะเคยจำได้มานานแล้วล่ะเขาบอกว่าหากคุณรักลูกจงให้ลูกออกเดินทาง วันนี้อาตมาอยากจะเติมนิดหนึ่งว่าหากคุณรักลูก จงให้ลูกหลงรักการอ่าน และเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อาตมาเชื่อมั่นว่าการอ่านเนี่ยคือการเปิดดวงตาที่สามให้กับตัวเองนะดวงตาที่สามทำให้เรามองเห็นในสิ่งซึ่งสายตาปกติไม่สามารถ มองเห็นได้